ผ่าน ให้เธอก้าวเดินผ่านไป โอ้โห อยากให้เธอได้เจอหนทางเดินใหม่อาจเจอใคร ดังใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉันจะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวไปอยากให้เธอได้เจอ หนทางเดินใหม่ อาจเจอใคร ดังใจเธอต้องการ ส่วนตัวฉันจะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่าน ให้เธอก้าวเดินผ่านไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่3ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก5 4 4 5 4 4ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก5 4 4รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งจำนวน 10,000 รางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะนายจักรทองทองเปาประธานนิติบุคคลอาคารชุดแฟลตคลองจันทร์ที่30ค่ะและผู้ที่ยืนประจำหลัก10เป็นผู้แทนภาคประชาชนนายช่างระดับ6บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนายนิวัฒน์เสนครามค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว